สวัสดีครับ
ดูอะไรไปด้วยนะ
ครับ
ดูอะไร
ดูฟังเพลง <laughs> กันง่วง หูฟังครับ
เนี่ยแหละกฎหมายเราให้สามารถใช้หูฟังได้
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่ ใช่
ได้ตัวดูดิมีอะไร
ได้จ้ะ มีเสื้อผ้ากลับบ้านไปหาแม่ เนี่ยครับเสื้อผ้าแล้วก็อะไหล่รถ มีกางเกงแม่ครับ ดูได้พี่ดูได้เลย มีเสื้อกันฝนมีสูบ สูบลมพี่เผื่อยางรั่ว
อ๋อที่สูบ
ใช่ ยางรั่วผมก็สูบอ่ะเพราะว่าเดินทางไกลมันต้องเตรียม
มีโอกาสที่มันจะซึม
ฮะกรุงเทพครับ ครับ
เอ็กแม็กเอ็กแม็กใหญ่กว่าของเราของเรามันเอ็กแม็กเครื่องอันนี้เครื่องเท่าไหร่นะ
สามร้อยครับ
สามร้อยของเรามันร้อยห้าห้าวิ่งสองเท่าไหร่
ครับ ก็แล้วแต่ครับมันมันวิ่งไกลๆก็ประมาณยืนพื้นก็ร้อยสามสิบประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้าเกิดเร็วนะผมกลัว ใช่ กลัว เติม เติมก่อนมาสองร้อยเต็มถังอ่ะอันนี้ก็เหลืออยู่สองขีดอ่ะแต่น่าจะไปเติมแถวปานอีกทีอ่ะ ยังครับ มันโลมันตกโลแล้วไม่ถึงบาทอ่ะ ใช่ครับถ้าวิ่งวิ่งไกลๆมันจะไม่มันจะไม่ค่อยกินแต่ถ้าเกิดวิ่งในเมืองอ่ะมันใช้คันเร่งเยอะ ใช่มันจะเปลืองตรงนั้น ขอบคุณมากครับ ก็แล้วแต่ช่วงนี้ก็มามาบ่อยมาทีละครั้งครับหยุดงานเสาร์อาทิตย์
มีเหตุอะไรก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ
ได้ครับ
ส่งคนช่วยยางรั่วอะไร
ครับ บางทีผม โอเคครับขอบคุณมากครับ
วิ่งมาเรื่อยๆ
ครับไปเรื่อยๆไม่กล้าขับเร็วแล้วกลัวเลยเนี่ย
ในคลิปก็ขับเร็วๆเยอะอันตราย
ก็ถ้าเกิดจากมาถึงหัวหินนะ หัวหินน่าจะประมาณสองร้อยได้สองร้อยกิโล ถ้าเกิดถึงบ้านแม่ผมที่บางสะพานใหญ่ก็ ครับ ก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีหนึ่งก็ไม่เกินเนี่ย พอตีหนึ่งก็เก็บยางต่อเลยช่วยแม่ต่อ ประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดจากหัวหินไป ประมาณสามชั่วโมง ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ วิ่งเขาก็หลบให้เหมือนกันครับ แต่ผมวิ่งซ้ายผมไม่ได้วิ่งขวา ครับ ตรงนี้ไปหาแม่บ่อย <laughs> น่าจะตอนนี้น่าน่าผมน่าจะเติมแถวแถวปาน ปานตรงปั๊มปอทปานนะครับ ถึงครับถึงเหลือเยอะอยู่ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
Run.